สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักครับ สวัสดีส่งท้ายปีครับพี่น้องครับ พี่น้องครับมื้อนี้นายฮ้อยพาเลาะพาพี่น้องมาเบิ่งงัวแดงนะครับ สวยนะครับใหญ่เป็นงัวแดงที่เป็นลูกเจ้าแดงกาฬสินธุ์ครับสายลูกเจ้าแดงกาฬสินธุ์แต่ว่าโตนี้นี่อ่าทับไปแล้วท้องตอนนี้ท้องเจ้าอ่าช็อกโกแลตนะครับ ท้องเข้าไปตอนนี้ประมาณ สาม เดือนครับพี่น้องครับผ่านเรียบร้อยนะครับ พี่น้องครับนี่ผ่านเรียบร้อยความสูงอยู่ร้อยสี่สิบห้าสี่สิบหกประกันพี่น้องครับ นี่ แม่ท้องท้องสองครับ แม่ท้องสองตอนนี้เมียลูกติดมีมีลูกติดครับ มีลูกติดนะครับ มีลูกติดอ่าลูกเป็นตัวเมียนะครับ ลูกเป็นตัวเมียนี่ สวยเลย สีเข้มชัดเป๊ะทุกระเบียดนะครับ พี่น้องครับนี่สิมาเปิดราคาส่งท้ายปีให้พี่น้องเกษตรกรต้นโตดีลำโตดีพี่น้องเบิ้งหาง เบิ้งหางเลยคุณเบิ้งหางเบิ้งท้ายนี่ร้อยสี่สิบห้าสี่สิบหกครับพี่น้องครับนี่ ตัวนี้มือนี้เปิดลูกพร้อมแม่แม่พร้อมลูกนะครับ หรือพี่น้องสิเปิดแยกเอาแต่แม่ ตัวแม่นี่เปิดอยู่อ่าสี่หมื่นครับพี่น้องครับ ตัวนี้เปิดเฉพาะแม่กะสี่หมื่นเป็นลูกแดงกาฬสินธุ์ท้องเรียบร้อยครับ สูงร้อยสี่ห้าสี่หกประกันครับพี่น้องครับบ่มีตำหนิจักหม่อง สีงามทุกระเบียดครับพี่น้องครับเอาเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปชมตัวลูกบัดนี้มาไปชมตัวลูกพี่น้องครับ พี่น้องครับตัวลูกครับ ลูกบดครับ ลูกบดลูกบดนี่ ลูกสิเข้าปีแล้วครับ พี่น้อง ลูกสิเข้าปีแล้ว อ่า นี่ นี่สิบเอ็ดเดือนพี่น้องครับสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเดือนนะครับ ตัวนี้เป็นลูกอ่าเจ้า เค เอฟ หกแปด นะครับ เค เอฟ หกแปด เป็นกล้วยอ่าเป็นงัวแม่สาวหน่อย สีนี่ป่านแม่เข้มเลย ความสูงก็สิอยู่ประมาณร้อยสามสิบพี่น้องครับ นี่ร้อยสามสิบครับพี่น้อง แดงทุกเม็ดครับพี่น้องต้นโตดีลำโตดีแดงทุกเม็ดละเอียดทุกเม็ดยิบเลยหุ่นสวยเงาต้นโตดี นี่ ลูกเคฟหกแปดนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นลูกตัววังหันนะครับ เป็นลูกตัววังหันนะครับอ่าตัวนี้เปิดเฉพาะลูกอยากได้อยู่เอ่อเศร้าเก่าพี่น้องครับ เปิดอยู่เศร้าเก่าครับ ตัวนี้เฉพาะลูกนะครับ ลูกเคฟหกแปดแดงเข้มบ่มีตำหนิจักหม่องครับพี่น้องครับ ลูกพ่อแม่ ถ้าซื้อเฉพาะลูกเศร้าเก้าซื้อแม่ สี่หมื่นนะครับ พี่น้อง สี่หมื่น เอาบวกกันเอาเอาพี่น้องครับนะครับ บวกกันเอา นะครับ แต่ว่าถ้าซื้อยกชุด ลูกกับแม่นี่เปิดอยู่ เลยครับพี่น้องถ่ายๆรายการ ผมจะใส่เบอร์ไว้นะครับ พี่น้องทักเข้ามาเลย ศูนย์ หกสี่ หกแปดศูนย์เจ็ดสี่สามหนึ่ง ศูนย์หกสี่หกแปดศูนย์ เจ็ดสี่สามหนึ่งนะครับ